คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ในคืนนี้เรามาใคร่ครวญพระธรรมสักข้อสั้นๆก่อนเข้านอนด้วยกันนะครับ วันนี้ยกมาจากพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อที่สามสิบหกครับ บอกว่า ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความทรหดอดทนเพื่อท่านจะสามารถทำตามพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วท่านก็จะได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้น อีกครั้งนะครับ ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความทรหดอดทน เพื่อท่านจะสามารถทำตามพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วท่านก็จะได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้น หลายครั้งนะครับ เราขอกำลังและขอสติปัญญาจากพระเจ้า ในการที่เราจะทำตามพระประสงค์หรือตามพระทัยของพระเจ้า เพื่อจะเป็นสิ่งที่พอพระทัยของพระองค์ได้ครับ และมีอยู่สิ่งหนึ่งครับในพระธรรมตอนนี้ที่ผมสังเกตได้ว่า พระคัมภีร์บอกให้เรามีความทรหดอดทนด้วย เพื่อจะทำตามพระทัยของพระเจ้าได้ครับ เลยทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่า หลายต่อหลายครั้งที่เราตั้งเป้าหมายว่าอยากจะทำนู่นทำนี่เพื่อพระเจ้า ทั้งที่ก็ได้อธิษฐานทูลขอกำลังขอสติปัญญาและขอการทรงนำจากพระองค์แล้ว ท้ายที่สุดสิ่งที่อธิษฐานขอพระเจ้าเอาไว้กลับไม่สำเร็จ จริงๆก็เพราะเราขาดความทรหดอดทนนี่แหละครับ ความอดทนต่ออุปสรรคและปัญหา ความอดทนต่อการรอคอย ความอดทนต่อการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณผู้ฟังลองนึกย้อนดูสิครับ บางครั้งที่คุณผู้ฟังกำลังจะออกเดินทางไปสักที่หนึ่งด้วยรถเมล์ โดยคุณได้อธิษฐานขอกำลังและสติปัญญาจากพระองค์ และขอให้มีรถเมล์มารับคุณด้วย ปรากฏว่าคุณรอนานมากแล้ว รถเมล์ก็ไม่มาสักที จนคุณตัดสินใจว่าจะไม่รอแล้ว และจะโบกแท็กซี่แทน พอคุณได้ขึ้นแท็กซี่และปิดประตูเท่านั้นแหละ ปรากฏว่ารถเมล์ที่คุณรอมาตั้งนานก็มาจอดทันที เคยเป็นกันใช่ไหมครับ ผมก็เคยเป็นครับ และผมก็มีอีกหลายตัวอย่างมากๆเลยครับ เกี่ยวกับที่ผมต้องคลาดกับพระคุณและการจัดเตรียม เพราะแค่ผมขาดความอดทนรอคอยด้วยความเชื่อเท่านั้นเลยครับ และผมอยากบอกว่าในช่วงเวลาที่พระเจ้าให้เราได้อดทนรอคอย ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้รับการเสริมสร้าง และมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น การอดทนรอคอยพระเจ้าจะนำมาซึ่งปัญญาและนำมาซึ่งการเจริญเติบโตที่พระเจ้าจะมอบเป็นของขวัญให้กับคุณก็เป็นได้นะครับ ผมขอฝากคุณผู้ฟังเอาไว้นะครับว่า ความอดทนคือสิ่งที่มาควบคู่กับความเชื่อ เพราะเมื่อคุณเชื่อและวางใจในพระคุณและการจัดเตรียมของพระองค์อย่างสุดใจ ความอดทนรอคอยจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณเลยครับ และคุณจะไม่พลาดการอวยพรที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับคุณอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ฟังสามารถแบ่งปันคำพยานเกี่ยวกับประสบการณ์การรอคอยพระเจ้า และหนุนใจผู้ฟังท่านอื่นๆได้ในช่องใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก่อนจะอธิษฐานด้วยกันแล้วแยกย้ายกันไปพักผ่อน อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ มาอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าครับ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับการอวยพรและการจัดเตรียมทั้งสิ้นที่พระองค์มีในชีวิตของเรา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับกำลังและสติปัญญาที่พระองค์ประทานให้เราเสมอในทุกครั้งที่เราทูลขอจากพระองค์ เรารู้ว่าหลายครั้งเราพลาดการอวยพรและการจัดเตรียมของพระองค์ไป เพราะเราขาดความทรหดอดทนในการรอคอยพระองค์ ซึ่งเรามั่นใจว่าการขาดความอดทนมักมีที่มาจากการขาดความเชื่อ ขาดความเชื่อว่าพระองค์จะมาทันเวลา ขาดความมั่นใจว่าสิ่งที่กำลังทำคือสิ่งที่พระองค์รับรองแล้วจริงๆหรือเปล่า ดังนั้นในเวลานี้ เราขอพระองค์ประทานความเชื่อให้กับเรามากขึ้น ขอพระองค์ประทานความวางใจให้เรามากขึ้น เพื่อที่เราจะมั่นใจว่าเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้า พระองค์จะทรงได้ยินเราจริงๆ ขอประทานความเชื่อและความอดทนรอคอยให้กับเรา เพื่อที่เราจะไม่หวั่นไหวในเวลาที่เรากำลังรอคอยการจัดเตรียมของพระองค์ ซึ่งพระองค์จะประทานให้กับเราในเวลาที่เหมาะสม ขอประทานความมั่นใจให้กับเรามากขึ้น เพื่อเราจะไม่พลาดการอวยพรและการจัดเตรียมของพระองค์ เพื่อเราจะสามารถทำตามพระทัยของพระองค์ได้อย่างดีเยี่ยม และขอให้คืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนที่พระองค์จะเฝ้าดูแลขณะที่เราหลับพักผ่อน เราขอเข้ามาพักสงบในพระองค์ ผู้เป็นที่หลบภัย เป็นป้อมปราการมั่นคงของเรา เป็นผู้ที่เราสามารถวางใจในการจัดเตรียมได้อย่างแน่นอน ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ